ขอได้ไหว้รับครับนั่นก็คือเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพ
อ่าฮะ ครับ
เป็นพระนาคปกเจ็ดเศียร
อืม
เหรียญพรหมวิหารธรรมหลวงปู่ศรีฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาค
อืม
เขาเรียกเหรียญขวัญถุงสามสหายหลวงปู่ศรีฉันทสิริ
อ่า
เป็นพระสายเหนือโลกเหนือกาลเวลาหลวงปู่ละไมที่ตัมมโน
อ่า โอ้
นี่เลยครับสุดยอด เครื่องรางประสบการณ์ของหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ
ครับ
เขา
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องใน YouTube ช่อง Sornor Channel วันนี้นะจะพาท่านผู้ชมมาชม รวมพระเกจิดังๆนะครับ ซึ่ง หายากนะครับ วันนี้ผมก็ได้นัดกับทางร้านแจ็คเสมานะครับขอรวมหน่อยรวมพระเกจิ ยอดนิยมเลย แต่ละรุ่นที่มีเอามาให้ เอฟ ซี ในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชม มาชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างที่วันนี้ที่ผมจะพาไปชมที่ร้านแจ็คเสมาไปชมพร้อมกับผมเลยครับ ครับมาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่วันนี้ทางร้านแจ็คเสมาจะนำรวมชุดยอดนิยมของพระเกจิมาให้ชมนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับแจ็คเสมาสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็ขออนุญาตจัดชุด รวมวัตถุมงคล ก็จะมีด้วยกันก็มีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนแล้วก็ปิดท้ายด้วยหลวงปู่ศรีฉันทสิริครับ
ครับ อ่ะขอชมองค์แรกก่อน
องค์แรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่เลยครับผมขออนุญาตแนะนำเป็นพระ ที่กำลังราคาขยับกระสวนกระแสเศรษฐกิจนะครับ
นี่นะ
นั่นก็คือวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่แห่งวัดสแกนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ปลุกเสกเป็นเนื้อทองแดงปีพศ
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็จะสร้างเพียงหนึ่งหมื่นเหรียญเท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะรูป เหรียญรูปไข่
อืม
มีหลวงปู่ทวดนั่งบนบัวนั่งแบบเต็มเต็มองค์นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวของ หลวงปู่ดู่ท่านนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ทูอินวันในองค์เดียว
ครับ
ได้ทั้งบารมีหลวงปู่ดู่วัดสแกแล้วก็บารมีหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยแดงเดิมผิวไฟแดงแดงเดิมๆทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับนี่ครับ
อือฮึ นี่นะ
ยังเข้าพิธีเปิดโลกของหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ
นี่นะ
เหรียญหลวงเหรียญเปิดโลกหลวงหลวงปู่ดู่เนี่ยที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครับ ครับ
ขึ้นหลักแสนไปแล้ว
เออ
แต่เหรียญปู่ทวดปีสองแปดนี้ราคายังจับต้องได้ครับ
ครับ
องค์นี้ สวยแดงเดิมมาพร้อมเลี่ยมทองกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ
รวมทอง
ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมทำมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อน ใครไวใครได้ครับผม
ครับผม
เอาว่าองค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
สายตรงนี้เฉพาะผ้าขายกันต้องว่า หมื่นสองพัน อัพแล้วนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้ผมมีมาแบ่งหนึ่งองค์ครับ
ครับ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับผม
ครับผม
ยังอยู่ที่หลวงปู่ดูวัดสแกครับ
อ่าฮะ
แต่ก็ยังมีแค่เหรียญเดียวนะครับ
นี่นะ
เขาเรียกว่าเหรียญลายเซ็นหลวงปู่ดูวัดสแก
เออ
เป็นเนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเหรียญเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกพุทธคุณครบเครื่อง
อืมครับ ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ดู
อืม
ข้างล่างก็จะเป็นลายเซ็นของหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ
อ๋อนี่นะ
ถือว่าเป็นเหรียญที่งดงาม
ครับ
เล็กกระทัดรัด ใครชอบพระเล็กนี่ตอบโจทย์ได้เลยครับ ด้าน
เป็นเหรียญไข่นะ
ด้านเป็นเหรียญรูปไข่ครับ ไม่มีห่วง
ไม่มีห่วง
ด้านล่างก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ
ครับอืม
พุทธสังมิครับสองห้าสองเก้า
ครับ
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 องค์นี้สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ อืม
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ
อะไรเอ่ย
ขอได้ไหว้รับครับนั่นก็คือเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพ
อ่ะฮะ ครับ
เป็นพระนาคปกเจ็ดเสียน
อืม
อ่าเป็นเนื้อทองแดง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ อืม
หรือในวงการเขาเรียกว่าเหรียญดวงดีครับนี่เหรียญดวงดี
นี่นะ อืม
สาเหตุที่ว่าเรียกว่าเหรียญดวงดีนั่นก็คือว่ามีชาวบ้านที่จะไปเช่าวัตถุมงคลที่ศาลหลักเมือง
ครับ
ได้เดินผ่านไปแล้วก็เจอกับท่านขุนพันธ์พอดี
อ่า
ก็เลยอ
ครับ
สอบถามกับท่านขุนพันธ์ว่าในบรรดาวัตถุมงคลขององค์พ่อจตุคามเนี่ย
ครับ อืม
ที่เป็นวัตถุมงคลของศาลหลักเมืองเนี่ยรุ่นไหนดีสุด
ครับ
ขลังสุด
อืม
องค์ท่านขุนพันธ์ก็เลยควักออกมาจากกระเป๋าในในในเสื้อนะครับที่ท่านห้อย
อ่า ครับ อืม
ปรากฏว่าเป็นเหรียญนี้เลยครับเป็นเหรียญดวงดี
อ๋อนี่นะ
ท่านบอกว่าใครมีไว้บูชาจะดวงดี
อืม
นี่ครับน่าบูชาสุดๆครับ
อืม
หนุนดวงเสริมดวงเนี่ยตัวผมเองก็มีประสบการณ์กับองค์พ่อจตุคามนี่เรียกได้ว่าขอได้ไว้รับ
อืม
ขอยอดได้ยอดทุกเดือนครับ
รูปแบบของเหรียญจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ
นี่เป็นสี่เหลี่ยมครับ
เหมือนสแตมป์อะนะ
ขนาด อ่าครับเป็นเหรียญสแตมป์
ใช่ไหม อืม ด้านหน้าเป็นแบบนี้
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปองค์พ่อนะครับเป็นพระนาคปกเจ็ดเสียน
ครับ ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับนี่ครับ ยันดวงครับ
อืม
หนุนดวงเสริมดวงครับ
ครับ นี่นะ
พุทธคุณสุดยอดจริงครับ
อืม
ผมเจอประสบการณ์กับตัวมาแล้วครับ
ครับ
องค์นี้เป็นบล็อกมุมขีดนะครับ ก็จะมีขีดเฉียงๆบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ด้านบน
ครับ องค์นี้ทองผมทำมานี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ทองเก้าสิบสิเนี่ย
ทองเก้าสิบครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ มีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
อือฮึ ครับ
พุทธคุณสุดยอดจริงๆครับนี่ครับ
ครับ
รายการต่อไปนี่เลยครับ ยังอยู่ที่เหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพ
ครับ
เป็นบล็อกยันข้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นบล็อกจอรางนะครับ จอรางก็จะมือเส้นโค้งๆบริเวณนี้นะครับเป็นลายรางเขาเลยเรียกว่าบล็อกจอราง
อ่า อ๋อครับ ครับ
นี่ครับ เป็นยันข้างนะครับนี่ครับ
ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
ด้านหน้าก็จะเป็นอ่า
เป็นเศียรแบบนี้ใช่ไหม
เป็นเป็นรูปเศียรองค์พ่อที่ว่าทำที่เป็นตรงอยู่ศาลหลักเมืองครับ ที่นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
โอ้สวยงามมาก
เป็นบล็อกจอรางครับ
ครับ
สวยแดงเดิมผิวไฟอยู่ครบครับ
ครับ
ไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญพรหมวิหารธรรมหลวงปู่ศรีฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาค
อือฮึ
อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ศรีปลุกเสกยาวนานที่สุดครับนั่นก็คือปลุกเสกสาม
อืม ครับ
สามเดือนครับ
ครับ
องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ
อืม
สภาพสวยเดิมๆครับนี่ครับ หลวงปู่ศรีนี่เก่งมากเลยนะครับ
ครับ อืม
เป็นพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินเลยครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์ต่อไปครับยังอยู่ที่เหรียญพรหมวิหารธรรมครับ
อืม
แต่องค์นี้เป็นบล็อกสอขีดนิยมนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
รูปลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลม
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศรีหันข้างนะครับ
ครับ
ก็จะมีโค้ดบริเวณ คอของหลวงปู่นี้นะครับ
อืม
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันใบพัดนะครับ ยันสาม นี่ครับ
อืม
งดงามนะครับ
ยังมีห่วงครบอยู่นะครับเนี่ยครับ
องค์นี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับสภาพสวยมากครับ
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ ยังอยู่ที่เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ
ครับ
องค์นี้เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์ของลุงเฉียบเลยนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ลุงเฉียบพกไว้ในกระเป๋าเสื้อเพียง
ครับ
เหรียญเดียวเท่านั้น
อืม
รุ่นนี้เนี่ยลุงลุงเฉียบมีประสบการณ์ก็คือโดนไล่ยิง
ครับ
ด้วยอาวุธปืนนะครับ
อืม
ไล่ยิงแกทั้งสามคนเลยครับ แต่ยิงไม่โดนครับ
ครับ
เรียกได้ว่าแคล้วคลาดครับ
อืม
แกก็วิ่งหนีเอาตัวรอด
อืม ครับ
เรียกได้ว่าเฉียดตายเลยครับ
นี่นะ
เขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงมีหู
เออ
หลวงปู่ศรีฉันทสิริเป็นเนื้อทองแดง
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
จำนวนการสร้าง ห้าพัน เหรียญครับ
อือฮึ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นขวัญถุงแบบนี้นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ พุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน
ครับ
เมตตาค้าขาย โภคทรัพย์ เงินทอง
อืม
รวมไปถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
อืม
องค์นี้ก็สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
อืม
ผมต่อไปนะครับ
ครับ
ยังอยู่ที่หลวงปู่ศรีนะครับ
ครับ
เขาเรียกเหรียญขวัญถุงสามสหายหลวงปู่ศรีฉันทสิริเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
อ่า ครับ
จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามพัน เหรียญนะครับ
นี่นะ
สาเหตุที่เรียกว่าสามสหายก็คือนี่เลยครับผู้สร้างก็คือประทีปโกศินทร์นพพรครับ
อ๋อ อ๋อ สามท่านครับ
นี่ครับรุ่นนี้บล็อกทำลายแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเก็บได้สบายใจหายห่วง
ครับ
เป็นเหรียญที่ประสบการณ์มากมายเกินบรรยายครับขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกครับ
อืม ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับเลี่ยมกำน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปครับนี่เลยครับ
อะไรเอ่ย
พระสายเหนือโลกเหนือกาลเวลาหลวงปู่ละไมที่ตัมมโน
เออ โอ้ ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อโบราณเนื้อปลอดตอกสามโค้ด
ครับ
รุ่นเสาห้าอจินไตยโรยทันตา
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ตอกสามโค้ดเนี่ยจำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ
โอ้ สร้างน้อยจัง
นี่ครับก็จะตอกโค้ดละอจินไตยนะครับ
ครับ อืม
นี่ครับหนึ่งโค้ด
ครับ
สองโค้ดสามโค้ดนี่นะครับ
ครับ อ๋อ ด้านหน้าเหรียญครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะอ่าทรงลี
ครับ
เป็นรูปหลวงปู่ละไมนั่งเต็มองค์นะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันยันประจำตัวหลวงปู่ละไมนะครับนี่ครับ
ครับ
ชื่อรุ่นอจินไตยโรยทันตานะครับ
อืม ครับ
อ่าอธิษฐานจิตขอพรชนิดที่ว่ารวยทันตาเลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชานะครับองค์นี้สวยมากนะครับจมูกคมผิวเดิมๆครับ
ครับ ครับ
ออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
สำหรับท่านที่งบไม่มากครับ
ครับ
แต่อยากได้เหรียญหล่อโบราณไปบูชาครับนี่เลยครับ
อืม
เหรียญหล่ออจินไตยโรยทันตาหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนเป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์นะครับ
ครับ นี่นะ
รุ่นเสาห้าอจินไตยโรยทันตาปีห้าสาม ห้าสี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สวยเดิมๆมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
โอ้โห
พุทธคุณนี่ขอได้ไหว้รับเร็วทันตาเห็นครับ
ครับ ครับ
ประหลอดเนี่ยมีสรรพคุณก็คือการไข้ป่าการเสนียดจันไรครับนี่ครับเรียกทรัพย์ดูทรัพย์ดีนักแลครับ
อืมครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่ครับเป็นพระกิ่งชินบัญชรเพชรกับหลวงปู่ละไมที่ตับมโนเป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์นะครับ
ครับ โอ้
รุ่นเสาห้าจินไตโรยทันตาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ราวๆ สองพัน องค์นะครับองค์นี้
สร้างไม่มากนะ
หมายเลขหนึ่งแปดสองสอง
ครับ
ถ้านึกถึงหลวงปู่ละไมนี่ต้องนึกถึงวิชาเกี่ยวกับ
ประหลอดใช่ไหม
พระที่ทำด้วยประหลอดเลยนะครับ
อืม
นี่ครับใต้ฐานก็จะตอกสองโค้ดแบบนี้นะครับนี่ครับตอกสองโค้ดแล้วก็จะตอกหมายเลขบริเวณนี้ครับ
ครับ อืม
ก็จะมีโค้ดละอจินไตยบริเวณนี้ครับ
ครับ
องค์นี้เป็นแบบไม่ฝังพลอยครับ
ครับ
ผมออกให้บูชาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ส่วนแบบฝังพลอยเนี่ย
อืม
นี่ครับแบบฝังพลอยก็คือฝังพลอยเหมือนเนี่ยครับ
เหลี่ยมพร้อมใช้ ครับ
บริเวณหน้าผากองค์พระนะครับ
ครับ
นี่ครับสวยมากครับองค์นี้หมายเลขสี่หกศูนย์นะครับ
ครับ ครับ
เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นครับ
เนี่ยนะครับ
ต่อไปเอาใจคนชอบสาย มหาเสน่ห์แรงๆหน่อยครับ
เออ
นี่เลยครับเขาเรียกว่าหัวพ่อปู่แม่ย่า
ครับ
เป็นเนื้อปลอดแช่น้ำปัญจนะครับ นี่ครับด้านหลังก็อุดด้วย
อืม ผงพุทธคุณ
ผงพุทธคุณ
ครับ
ผงตะไบพระกิ่ง
ครับ
ผงกสิณไฟหลวงปู่สวง
อือฮึ
ผงเหล็กน้ำพีหลวงปู่หมุนครับนี่ครับ
ครับ อืม
เรียกได้ว่าพุทธคุณเสน่ห์แบบแรงๆเลยนะครับนี่ครับ
ครับ อืม
เมตตาค้าขายครบนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญราคายังจับต้องได้ด้วยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง เม็ดละ สองพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีสองเม็ดนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
ต่อไปเอาใจคนชอบของดีราคาเบากันบ้างนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพระผงหลวงพ่อธรรมจักร
อืม
นี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ
อืม
หลวงปู่ละไมที่ตัมมโนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับออกออกวัด หนองละกำจังหวัด จังหวัด ระยองหรือจันทบุรีนะครับผมจำไม่ได้ครับ
ครับ อืม
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูป หลวงพ่อธรรมจักรนี่ครับเหมือนพระบูชาองค์นี่เลยนะครับ
อ๋อ พระบูชาที่เหลืองๆเนี่ยนะ
นี่ครับนี่ครับองค์ประธานนี่เลยครับทำมาจากนี่เลยครับ
อ๋อครับ
นี่ครับหลวงพ่อธรรมจักรนี่ครับ
อืม ครับ
ปางประธานพรคล้ายๆกับพระผงวัดปากน้ำเลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับพุทธคุณสุดยอดนะครับนี่ครับ
ครับ
แล้วก็ราคายังจับต้องได้ครับวันนี้ผมมีมาแบ่งมีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
ครับ
องค์ไม่เลี่ยมนี่ห้าร้อย
ครับ
องค์เลี่ยมนี่หกร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
อ่ามาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ นี่เลยครับสุดยอด เครื่องรางประสบการณ์ของหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเบี้ยแก้แช่น้ำว่านร้อยแปด
อืม
หลวงปู่ละไมที่ตัมมโน
ครับ
รุ่นเสาห้าอจิไตยลนตาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาออกมาให้ดูนะครับ
อืมอันนี้คือเอกลักษณ์ของปู่หลวงปู่ละไมเลยใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะฝังปกพระมหาฤาษีนะครับ
ครับ
นี่ครับถักเชือกแช่น้ำว่านร้อยแปดนี่ครับ
อืม ครับ
ด้านในก็จะ อุดประหลอดหลวงปู่ละไมนะครับเป็นประหลอดขั้วนะครับ
ครับ
พุทธคุณทั้งกันทั้งแก้ครับ
อืม
ประหลอดนี่ก็อนุภาพกันคุณไสยกันเสนียดกันจันไร
ครับ
เรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ดีนักแลครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันสองลูกนะครับ
อืม
มาพร้อมซองเดิมๆเลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงลูกละ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ โอ้
ต่อไปครับ
สวยๆเลยครับ
นี่ครับ สุดยอดพระผงประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ละไมที่ตมโนครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระผงจันลอย
อืม
หลวงปู่ละไมที่ตมโนเป็นเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
ทาทอง
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละไมครึ่งองค์
ครับอืม
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
อืม
เข้าพิธีปลุกเสกที่วัดป่าหนองหล่มเชื่อกันว่าหลวงปู่หมุนปลุกเสกให้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมมีหลายองค์นะครับแต่
อืม
เอามาให้ท่านผู้ชมเพียงหนึ่งองค์ชมเพียงหนึ่งองค์
ครับ
ท่านใดสนใจก็ราคาไม่แพงครับ
ครับ
ผมออกให้บูชาเพียงองค์ละ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ ยังอยู่ที่ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคา เหรียญ วัดแดนคงคาวนารามหลวงปู่ละไมที่ตะมโนเป็นเนื้อทองแดง
ครับ
ออกวัดแดนคงคาวนารามนะครับ
อืม
จำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละไมครึ่งองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลยครับ ออกวัดแดนนะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆครับนี่ครับ
อ่าฮะ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ นี่ครับ แหวนประหลอดหลวงปู่ละไมที่ตะมโนเป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์นะครับ
อ่าฮะ อืมครับ
รุ่นเสาห้าอาจินไตยโดยทันตา
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะห้าร้อยวงนะครับ
อืม ครับ
ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมของหลวงปู่ละไมเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมมาออกมาให้ชมนะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นยันยันอย่างนี้นะครับ
อักขระเลขยันต์เนาะครับ
แล้วก็จะมีรอยจานตรงนี้นะครับ จานครับนี่ครับ
อืม ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนนะครับ
อือฮึ
ยาแดงยาขัดยังเดิมๆอยู่เลยครับ
ครับ
มาพร้อมซองเดิมแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีหนึ่งวงนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
อือฮึ ครับ
ก็หลวงปู่ละไมก็จะมีประมาณนี้ครับผม
นี่นะครับก็เป็น ชุดรวม เครื่องรางของขลังและพระเครื่องนะของพระเกจินะครับที่วันนี้ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ใน YouTube ช่อง Sornor Channel ได้ชม แล้วก็เปิดให้บูชาด้วยนะครับ ทุกรายการเปิดให้บูชานะครับถ้าท่านใดสนใจก็ สามารถโทรมามีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
สายด่วนนะครับ
ครับ
โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้านผมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นครับผม
ครับ ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าสนใจรายการไหนโทรมาหรือแอด ไอ ดี ไลน์มาหาเขานะครับเพื่อจะได้ขอดูพระ แต่ละองค์แต่ละรายการได้นะครับก็วันนี้ทาง ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องและเครื่องรางของพระเกจิ แต่ละ รุ่นมาให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ